โอ้เพ่งเล่งแท้เนาะครับผม
พิจารณาเงินเดือนครับ
<laughs> มานเลยเนาะครับ
โอเคครับโอเคงานบ่หนัก บ่ค่อยได้เฮ็ด
โอ้นี่ครับเป็นมา แพ็กซองได้สองเดือนเราได้จักบาทโอ้ว่ามาเปรียบเทียบใส่กันเลยตัวนี้
ว้ายสองเดือนเด้อ้
โอ มานเลยบ่ครับ
เออ
บ่เบิ่งดอก พอได้อยู่บ่ครับ
พอได้พอได้
บ่ได้อยู่นะครับ
เจ็ดพันกว่าบาทอะเจ็ดหมื่นอยู่ไหม
โอ้ เจ็ดพันกว่าเช็คเลย
หาอยู่บ้านบ่ได้ดิ
<laughs> ครับผมโอ้หมานอยู่ตัวนี้บ่ได้ค่าปลาทูอยู่เนาะ
บ่ได้ค่าปลาทู
ครับผม
ค่าไข่อยู่
โอ้หมานหมานครับผม อะไรแอดเรา คุณมาจากอุดรอำเภอหยังก่อย
หนองหานครับ
หนองหานครับผมโอ้ลอยเบิ่งจังน้อยกันนะ นี่ครับผมขออนุญาตเบิ่งได้นะครับโอ้ สองเดือนตัวนี้
อืมหักเรียบร้อยเลยครับตอนนี้ละ
โอ้ใหม่ๆเลยตอนนี้เจ็ดพันสี่ครับผม เดือนก้อนเดือนแรกได้หกพันแปดโอ้ โอ้โอ้หมานหมานหมานครับผม
มีงานหลายแห่งสิหลายวะ
<laughs> ช่วงนี้งานเริ่มน้อยแล้วครับก็เลยประมาณนี้นะครับ
พักเบรกมื้อนี้พักเบรก
ที่พักก็ อยู่กันกับผมเหมือนนะครับนี่นะห้องพักครับผม <laughs> นี่แหละครับ
ห้องน้อยๆนี่แหละ
ผมก็อยู่กับเพื่อนสองคนนี่แหละครับผมนี่ ห้องพักก็บ่ดีปานใดดอก
ชีวิตเมืองนอกจังซี่ละ <laughs>